สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอยู่กับเจ้าสาวแพรวหรือเปล่า เฮ้ย
ไม่
เฮ้ย
ไม่ใช่พี่เบย์ไม่ได้เป็นเจ้าสาว ชุดทำบุญค่ะชุดทำบุญ
มองไกลๆแบบว่าเฮ้ยพี่เน่งน้องเขาใส่ชุดแบบสวยมาอืม
เนาะ
แม่ก็ถามว่า
ถ้าไม่ใส่ชุดเนี้ยน่าจะรู้แล้วว่าเป็นแพรวแต่ว่าปกติแพรวไม่ใส่ไง
เออแต่แต่ปกติใส่แต่ชุดก่อสร้าง
อ่า
<laughs>
แขนยงแขนยาว
พี่เขาถามว่า น้องแพรวมาลำเหรอแต่งตัวสวยเลย
อ๋อ
<laughs> หนูไม่ได้บนลำหนูบนแค่บายสีกับผลไม้
อืม อืม
อ๋อ วันนี้วันนี้ยังไงมาบอกได้ไหมว่ามาทำอะไรบ้าง
<laughs> มาแก้บนค่ะ
แต่บายสีใหญ่ใหญ่ บายสีใหญ่ก็คือที่แพรวนำมาทำให้ปู่ด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่
อืม
อืม
วันนี้มาแก้บนเรื่องอะไรนะ
อ่าเรื่องงานนะคะบนไว้ว่า
อืม
อืม
เออขอให้ได้งานนี้เหรอ
ได้งานแปดหลักเลยเหรอได้ข่าว
ก็ ใครบอกพี่เมย์อย่าปั่นปั่นเก่งมากเลยอ่ะ
<laughs>
ไม่ได้ถึงแปดหลักค่ะแต่ว่าแบบได้งานที่แบบเราต้องการไง
ขอไว้
อ๋อ
ใช่เราเราขอไว้เราแบบเออเราต้องการงานนี้นะปู่ช่วยหน่อยถ้าแบบถ้าหนูได้สมปรารถนาดูเอาใบสีใหญ่มาให้
โอ้
ได้ก็เลยเอาใบสีห้าชั้นมา
กี่หลักกี่หลักงานเนี้ยกี่หลัก
ไม่ไม่พูดดีกว่า
อ๋อเหรอ
<laughs>
เจ็ดจุดเก้าเก้าหลัก
ไม่เอา เออ
เออ
สาธุ
<laughs>
สาธุสาธุ
ให้มันได้ถึงขนาดนั้นหนูจะมาอีกชุดหนึ่งเลย
<laughs>
ก็คือสมสำเร็จดังใจหวังเนาะ
ใช่
ใช่
คือน้องแพรวเนี่ยน้องเขาเป็นคนที่เอ่อกับแฟนเนาะโคกทำงานเนี่ยคือระดับประเทศนะ
เนาะเพราะว่าลายการปั้นอ่ะไม่ค่อยเห็นใครปั้นได้แบบนี้นะอืม
ใช่ใช่ อืม มีหลายคนมามาดูพ่อปู่มาดูองค์บริวาร
<laughs>
เอ่อกัน
ยอน้องมากเลย
เอ้ยแต่ถ้าพี่จ้างก็ลดให้พี่เลยนะ
<laughs> ได้ได้ราคากันเอง
คือ
ราคากันเอง
ไม่มีใครที่ไม่พูดว่าไม่ไม่ชมน่ะ
เออ
อืมไม่ใช่ว่ามาดูแล้วก็เออปกติจะชมส่วนมากจะชม
อืม
อืมเนี่ยดูหน้าดูหน้า
อะไร
<laughs> วิรัศมีแบบว่าคนรวยจับอ่ะ
ใช่อ่ะถามหน่อยงานนี้ทำนานไหมใช้ระยะเวลานานไหม
อันไหนคะ
งานที่ได้เนี่ย
งานที่บวชขอเนี่ย
อืม
ก็ระยะเวลาหนึ่งปีเต็มค่ะ
อ๋อปีหนึ่งเนาะ
อืมหนึ่งปีเต็ม
ก็งานใหญ่พอสมควร
งานใหญ่ โอเคดีใจที่น้องมาเนาะ
ใช
อืม่โอเค
อัปเดตอัปเดต
ดีใจดูดูว่าพี่เมย์อัปเดตแล้วดูสาแบบ
เออ
ยัง
กำลังแบบน้องพี่เมย์เบรกไว้ก่อนยังยังยัง
ยัง
<laughs>
ดูว่าอุ้ยน้องมาแล้ว
<laughs> มีแต่พุงตอนนี้
<laughs> แต่พี่เมย์น่ะสวยขึ้นนะพี่เน
เอ
อืม
งไปทำอะไรมาหรือ
อ
อ้าว
เปล่าทำไมเราสวยขึ้นนะ
เอาชมแต่พี่เมย์
ไปทำอะไรมาเอาพี่เนง
พี่เมย์ก็นึกว่าน้องแพรวอ่ะแต่งงานแล้ว
พี่เด่งดำขึ้น
<laughs> พี่เน่งเหมือนเดิมเนาะแต่ว่าพี่เมย์สวยขึ้น
พี่เมย์ก็คิดว่าน้องแพรวมาชวนไปงานแต่ง
เออ ไม่แต่บ้านนี้เป็นไงจะเสร็จหรือยัง
ใกล้แล้วค่ะใกล้แล้วแต่ว่า
ใกล้เสร็จละ
อืม
น่าจะเสร็จปีหน้านู่นเลย
อืมโอ้หลังใหญ่มาก
อ๋อ ใช่อยู่กับใคร
พี่เห็นหรือยังหลังใหญ่มาก
อยู่กับใครอ่ะ
หลังใหญ่
อะ
อยู่กับใครอ่ะ
อยู่กับแม่ค่ะ
อยู่กับแม่
อ๋อ
นี่แม่พี่โคก
อ๋อไหนแม่น้องแพลว
หลังใหญ่หลังใหญ่
แม่น้องแพรก็จะมาแม่น้องแพรทำงานอยู่ต่างอยู่ต่างจังหวัดค่ะ
อ๋อ นี่เราอืม
ประสบความสำเร็จแล้วอะอายุยังน้อยอยู่เลย
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานบ้านก็มีแล้ว
อ๋อพี่โคกรออยู่หรือเปล่า
ชื่อเสียงอีก
น่าจะรออยู่ค่ะใช่
รออยู่เนาะ
อ๋อ
โอ
ใช่ใช่
โอเคโอเค
เคเดี๋ยวให้น้องแพลวไปทำการแก้บนก่อนนะคะ
อ่าโอเคครับ
เดี๋ยวจะแอบถ่ายบายสีอันสวยงามที่น้องแพลวกับน้องโคกตั้งใจมานำถวายปู่ให้
ดีค่ะ
ครับผม
ให้ชมกัน
ขอบคุณมากนะครับ
โอเคค่ะค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อ่านี่ สวัสดีครับน้องแอดมิน
สวัสดีค่ะเร็ว
อืมอ๋อจะซื้อรองเท้าใหม่เหรอ
ซื้อใหม่แล้ว
อ๋อซื้อใหม่แล้วโอ้ยสวยสวยสวย
สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี โอ้โห
ยืนดิ
เมย์ซื้อมาให้นะ เอฟ ซี นี่
อ่ะอ่ะอ่ะกินช้าๆกินช้า
อืม อืม อืมอืมใครมา
ๆโอ้ยใครมาน่ะ สวัสดีค่ะ
อือหือ
ใครอ่ะ ทำไมทำหน้าไม่รู้จักเราเลย
อืม แอดมินจะไปไหน แอดมินจะไปไหนครับ
ไปไหน
พี่กินช้าๆดิ
กินไหม
แอดมินกินไหม
กินไหมครับ
กินเป็นไหม
กินไหมคะ
ขนมโคก
นะ
กินด้วยเฮ้ยกินขนมดีกว่า
อ่ะเอาไปแบ่งกัน
ขอบคุณค่ะ
คนละชิ้นพอดีเลย ขนม
มา
อาหันมาให้พี่เมย์ดูหน่อยแล้ว
นั่งมานั่งมานั่งกินตรงนี้มามันมีอีกเมื่อกี้อีกกล่องมาอยู่หนึ่งอันหนึ่ง
มานั่งกินตรงนี้แล้ว
นี่มีอีกกล่อง
ขอบคุณพี่เมย์ก่อนนะ
มานั่งกินด้วยกันนี่
อืม
กินข้าวก่อน โอเคกินขนมดีกว่า
เออกินขนมดีกว่า
อุ้ยขนมอ่ะอุ้ยน่าอร่อยจังเลย
พี่เมย์ไปตลาดตอนไหนคะ
อืมน่าอร่อยจังเลย
มีซาลาเปาด้วย
ว้าวมีซาลาเปาด้วย อืม
<laughs> ตองเลี้ยงน้องได้ดีมาก
น้อง ก็น้องไม่ขอบคุณ น้องกินไหมนี่
แอะเลยเออเก๊กเก๊กเก๊ก แอดมินเก๊กแอดมินเก๊ก
อู้ อื
เจาะอะไรอะ
ม
โหลดตัง
อืม อร่อยมากถ้าไม่กินเดี๋ยวพี่กินหมดแล้วนะ
อืม
อ้าว
อืม
ตอง
ขอบคุณก่อน
เรามากินเรามากินซาลาเปากัน
อืมเปาเปาน่าอร่อยมากกินหมดดีกว่า
เออ
ขอบคุณพี่เมย์ก่อนไป
ชีต้านั่งลงชีต้า
ขอบคุณค่ะ
ไม่ขอบคุณไม่ต้องให้คืน
นั่งลงนั่งลง
อืม
อืม
โอ้กินหมดดีกว่า มีนะ
ร้อนมาก
ร้อนเหรอ
กินไหม
มันไม่ใช่ซาลาเปาค่ะ
แบ่งครึ่งนะ
มันเป็นซาลาเปา
<laughs> พี่เอก็ตกใจมันไม่ใช่ซาลาเปาค่ะ มันคืออะไร
แล้วก็ว่าอยู่พี่เมย์หยุดทำไม
กินไหมตอง กินไหม
คะ
มันคือขนมครกสีม่วงๆเคยกินไหม
เคยกินแต่สีแบบเนี้ยค่ะน้ำตาล
อืม
สีขาวเนี่ยเหรอ
โอ้โหแซ่บปะ
อืมเอาเฮหมดแล้ว
แพ้หมดแล้วแปลว่าอะไร
หกหมดแล้ว
หกหมดแล้ว
หมดแล้ว
ถ้า ถ้าอีสานนิดนึงก็จะ
ไอมิน
ก็จะ
เฮียไปแล้ว
อืม
<laughs> มีแกะอีกเผื่อกินกัน
อืม
ไม่รู้เนี่ยว่าเด็กๆอยู่จะได้ซื้อมาเยอะกว่านี้อยู่
หนูเดินมาพี่เมย์ก็ขี่รถไปเลย
ไม่เอาไปพอดีเลย
อ่า
พี่เมย์เก่งมากเลยขี่รถไปคนเดียว
อืม
หนูก็นึกว่าลุงหญิงไปด้วย ไม่กินแล้วใช่ไหม ไม่กินแล้วใช่ไหม ไปล้างมือแบบนี้
ไปไปล้างมือก่อนไป
ถุงน้ำร้อน
เอาไม่บอกพี่พี่ก็นึกไม่มีใครกินนั่นนะ
ไปไปเพื่อนเดี๋ยว เออไปป่ะพี่อาเดีย
อืม
อาเดียพี่อาเดียวิ่งทันนะ หนูหนูวิ่งทัน อุ้ยวิ่งกันไม่ทันเขา
ถอดรองเท้าก่อน
จัดให้เป็นระเบียบด้วย เดี๋ยวเดี๋ยว
จัดจัดให้เป็นระเบียบด้วยวางดี
จัด จัดจัดให้เป็นระเบียบแบบเนี้ยแบบพี่นี่
ๆวางได้ไหม เออนั่นแหละโอเค
อืมเก่งมากไป
ไม่งั้นไม่ให้เข้านะ อืม โอ้เข้ามาก็นอนเลย
หมอนพี่
หมอนใครหมอนใคร อืม มา
อันนี้หมอนหนู ไม่ใช่
เมย์ เราปิดคลิปนี้ก่อนดีไหม
อ่าปิดคลิปดีไหมค่อยลง
เออค่อยลงพรุ่งนี้ เมย์ก็เลยบอกว่ามันมีสองอย่าง ถ้าพี่จะปิดคลิปอ่ะ พี่ต้องเอาคลิปวันเนี้ยไปรวมกับอย่าง